ททท.เกาะสมุยรับนักท่องเที่ยวคาซัคสถานบินตรงเที่ยวทะเลเกาะสมุย เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 บริเวณท่าเทียบเรือบ้านหน้าทอน อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรือของบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ได้นำนักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานจำนวน 104 คน เดินทางจากท่าเรืออำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี มายังเกาะสมุย โดยมีนางกนกกิติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย นางสาวสุนีรัตน์ พัฒนาจันทร์ เลขานายกสมาคมสปาสมุย นางสาวจิตติพรศรีสุข ผู้จัดการบริหารฝ่ายการตลาดอาวุโส และผู้ประสานงานฝ่ายบริหาร บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด พร้อมด้วยผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวได้ให้การต้อนรับ การต้อนรับครั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุย ได้นำการแสดงรำไทยที่สนุกสนานมาต้อนรับทำให้ต่างตื่นตาตื่นใจกับการต้อนรับในครั้งนี้ นอกจากนี้สมาคมสปาสมุยยังได้นำสมุนไพรมาแจกให้กับนักท่องเที่ยวได้ชิม ซึ่งต่างตื่นเต้นกับน้ำสมุนไพรไทย เป็นครั้งแรกที่ได้ดื่มน้ำสมุนไพรไทยจากประเทศเขตร้อนทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนต่างประทับใจ สำหรับนักท่องเที่ยวจากคาซัคสถานเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่เดินทางมายังเกาะสมุย นางกนกกิติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุยกล่าวว่า การเดินทางมาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ นับเป็นครั้งแรกที่มีการบินตรงมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี และต่อมายังเกาะสมุย จึงเป็นโอกาสที่ดีที่เกาะสมุยจะได้นักท่องเที่ยวจากคาซัคสถาน ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่ติดทะเล และต่างก็ชื่นชอบทะเลของเกาะสมุย เพราะมีสภาพอากาศที่อุ่นสบาย ซึ่งการเดินทางมาท่องเที่ยวสมุยในครั้งนี้ทำให้เกาะสมุยสามารถสร้างรายได้เข้าประเทศเพิ่มขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน